น้องๆว่าระหว่างสองคลาสใหม่ Brute กับ Explorer คลาสไหนจะเก่งกว่ากัน ผู้ชนะมีแค่คนเดียวเท่านั้นไม่มีไซบอร์ก MongU มี เริ่มที่คลาสใหม่สองดาวคุณบลูทว่ามาเลยค่ะ
จะบอกให้นะครับว่าถ้าพูดถึงแทงเกอร์อันดับหนึ่งในเกมนี้มันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้ว
เออ มันก็แน่อยู่แล้วนี่พ่อหนุ่มก็แกเล่นมีโล่อยู่คนเดียวเลยมองจากดาวอังคารก็รู้
เฮ้อแล้วเจ๊ล่ะมีอะไรเป็นอันดับหนึ่งบ้าง
ก็ไม่ได้อยากจะอวดดีอะไรหรอก ฉันก็ไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ นักสำรวจอย่างฉันก็แค่เชี่ยวชาญหลายด้านน่ะ โดยเฉพาะเรื่องวิ่งเร็วเนี่ยถนัดสุดๆ
แต่กว่าเจ๊จะวิ่งเร็วเจ๊ต้องเปิด map จนสุดก่อนนะเจ๊
อุ๊ยตายพ่อหนุ่มกว่าพ่อหนุ่มจะอัพเวลคลาสถึงเวลสามจนโจมตีแบบ shockwave ได้ ฉันคงอัพกองไฟเสร็จไปชาติหนึ่งแล้ว อีกอย่างนะ ของเริ่มต้นฉันมีมากกว่าพ่อหนุ่ม แถมดีกว่าด้วย และที่สำคัญถุงเก็บของฉันก็มากกว่าคลาสอื่น ตั้งสองช่องเลย ก็ตามที่เจเขาพูดมาเลย นักสำรวจเนี่ยสารพัดประโยชน์กว่าเยอะ ให้ชนะไปเลย แล้วน้องๆชอบคลาสไหนมากกว่า อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ